ดูค่ะพี่น้อง ลูกใหญ่ๆค่ะนี่สตรอเบอรี่เห็นไหมลูกสวยๆนี่ดูสิคะนี่ ลูกสวยๆค่ะนี่ ดูสิคะนี่ ลูกใหญ่ค่ะ
เป็นไง
ก็ไปแบบถูๆไถๆไปเนี่ยดูค่ะนี่ลูกใหญ่ๆสวยๆจะไปถึงไหนแล้วล่ะหนูเก็บหมดได้ยังได้พอยัง
ได้อันหนึ่ง
ป้าก็ ฮะ ป้าก็พอแล้วมั้งคิดว่าพอแล้วแหละ มันเยอะแล้วเนี่ยแต่ลูกมันใหญ่ดีเนาะ ลูกใหญ่ๆสวย
มันหวาน
ๆเออ นี่ดูที่ลูกใหญ่ๆเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยเนี่ย นั่งเก็บนะเนี่ย ป๊าดลูกใหญ่เนี่ย
มันใหญ่
เออ
แต่ว่าหนูว่ามันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคุณ
เออ มาดูค่ะนี่ดูค่ะนี่ ลูกสวยๆค่ะนี่ ใหญ่ๆ
ไม่พวกแขก
อ๋อเนาะ นั่งเก็บแล้วนะคะเนี่ย <laughs> นั่งเก็บแหละ พอแล้วเนี่ย จะไปเก็บอีกสองลูก ดีนะเขาก็ให้เก็บอยู่นะ ได้เยอะแล้วค่ะนี่เห็นไหม มาดูสิคะนี่เยอะแล้ว ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ มาดูค่ะนี่ สวยๆค่ะ มาดูสตรอเบอรี่ค่ะลูกสวยๆค่ะ วันนี้มาเก็บสตรอเบอรี่กับเพื่อน ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ลองชิมสักลูก อร่อยค่ะ แต่ก็ยังหวานๆเปรี้ยวๆอยู่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ